สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ติ๊งจะพาทุกคนมาชมบ้านรีโนเวททาวน์เฮาส์โซนรังสิตคลอง7ทุกคนที่ ไม่มีคำว่าธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับหลังนี้เป็นบ้านผลงานของลูกศิษย์พี่ติ๊งเองนะคะ ซึ่งได้มาเรียนรู้กับพี่ แล้วได้นำแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนี้ มาสร้างสรรค์ผลงานให้เป็นบ้านหลังนี้ บอกเลยว่าคำว่าไม่ธรรมดา ถ้าพี่ confirm ว่าไม่ธรรมดา มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ไปชมกันเลยค่ะ คำว่าไม่ธรรมดาเนี่ยมันเริ่มไม่ธรรมดาตั้งแต่หน้าบ้านเลยพี่อยากจะให้ทุกคนได้เข้ามาชมกันนะคะ ว่ามันสวยจริงๆขนาดนี้หรือเปล่านี่คือบริเวณทรงหน้าบ้านค่ะ ซึ่งทำบ้านโดยการยกหลังคาออกหมดเลยค่ะ คือบ้านหลังนี้หลังคาเดิมเป็น C-PAC เตี้ยขนาดไหนไม่เอาเลยทุกคนยกระดับหลังคาแล้วขึ้นโครงหลังคาใหม่เพื่ออะไรคะเพื่อให้ได้บรรยากาศบ้านที่เข้ามาแล้วต่างจากทุกหลังในโครงการนี้ค่ะการเปลี่ยนฟังก์ชันรูปแบบในการทำบ้านหลังนี้คือ ลืมภาพคำว่าธราดลไปเลยทุกคนเข้ามาก็ไม่ว่าจะเป็นซ้ายมือหรือขวามือของพี่คือการขึ้นแบบใหม่นะคะและขวามือด้านนี้คือส่วนเล็กๆที่แบบเขาต้องการที่จะให้ feeling ของบ้านเนี่ยมันเป็นสไตล์คล้ายๆกับ Studio ที่แบบมีความทันสมัยอยู่ในบ้านเล็กๆซึ่งเป็นทาวน์โฮมไซส์เล็กๆอยู่ในชุมชนแต่คุณสามารถที่จะมีบ้านที่แบบอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันอยู่ในบ้านที่มันสวยที่สุดจริงๆมุมนี้คือมุมจัดสวนแนวญี่ปุ่นเล็กๆที่ทำไว้นะคะซึ่งจริงบริเวณตรงนี้สมัยก่อนคือบริเวณที่เป็นโรงจอดรถทั้งหมดนะคะในส่วนของห้อง living room ที่เป็น master bedroom นะอันนี้คือ master bedroom เดิมนะคะขยายระดับออกมาเพื่อให้พื้นที่สอยใหญ่ขึ้นแล้วก็มารองรับกับการ take view ในส่วนของสวนตรงนี้เฮ้ยตัวนี้คือไอเดียที่พี่บอกเลยว่าพี่ว่ามันน่ารัก มากๆจริงๆ ถ้าใครที่อยากจะมี Studio เล็กๆไว้ปล่อยให้เช่าในราคาแค่ล้านกว่าบาทแล้วคุณถ่ายรูปแล้วคุณปล่อยเช่าได้ทุกมุมนะหลังนี้บอกเลยว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยากให้ทุกคนมาดูกันนะคะปะเดี๋ยวพี่ติ๊งพาเข้าไปดูในบ้านกันว่ามันหน้าบ้านมันว้าวขนาดนี้แล้วในบ้านมันโคตรว้าวทุกคนไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยมันสวยมากจริงทุกคนเข้ามานะจ๊ะนี่อันนี้คือ signature ของตัวบ้านอารมณ์ในการทำบ้านหลังนี้นะนอกจากความเป็น Studio แล้วมันมีความแบบมินิมอลผสมงานไม้ญี่ปุ่นผสมความเป็น modern โอ้ยมันเยอะมากนะคะ ทุกคนเข้ามาก็จะเป็นจุดแบบว่านี่นั่งแบบ มีช่องวางทีวีเรียบร้อยซ้ายขวาจริงๆห้องนี้สามารถใช้แอร์ประมาณสัก 12,000 BTU ก็รอดนะ เพราะเขามีการแบ่ง space ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะด้านขวามือของพี่ค่ะ จุดนี้จะเป็นในส่วนของ Master Bedroom ทุกคนนะคะ space ห้องนอนเดิมนะคะ อยู่แค่นี้ นี่คือห้องนอนเดิม มีขนาดอยู่แค่ประมาณไม่เกิน 10 ตารางเมตร นี่คือ sizing เดิมของโครงการนี้นะคะ แต่ ผู้ออกแบบทำการขยายพื้นที่ตรงนี้ออกไปเพิ่มเกือบประมาณ 6-7 ตารางเมตร ซึ่งเขาต้องการให้พื้นที่ในการใช้ชีวิตในส่วนของ Master Bedroom มีความใหญ่โตมากขึ้นนะคะ แล้วไม่พอเขาจัดมุมเอาตรงนี้เอาไว้ค่ะ เพื่ออะไรคะ เป็นมุมแบบมุมนั่งเล่นในห้องนอนทุกคนนี่เราก็แบบมองสวยๆในส่วนของต้นไม้ที่จัดเอาไว้ มุมนี้คือแบบเป็นมุมเด็กเล็ก ๆ นี่แหละ คือความน่ารักของการออกแบบบ้านที่มีการพัฒนาในเรื่องของการรีโนเวทบ้านขาย เพื่อตอบโจทย์สำหรับคนที่อยู่อาศัยแบบมีรสนิยม และเป็นกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นจริงๆค่ะ พี่อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูไอเดียในการออกแบบในส่วนของห้องครัวนะคะ หลังนี้มันมีการทุบรื้ออย่างที่บอกอ่ะมันไม่เหลืออะไรเลยจากผนังด้านซ้ายกับทางขวา ในส่วนของ section ในส่วนของห้องครัวนะคะ ผู้ออกแบบได้มีการขยับขยายนะคะ แล้วพอทุกคนได้เข้ามาดูห้องครัวแล้วจะบอกเฮ้ยมันมีครัวแบบนี้อยู่ในบ้านที่อยู่ในชุมชนแบบนี้ด้วยเหรอมาดูกันเฮ้อมันเลิศมาก เป็นไงล่ะเต้นโหยไม่อยากเชื่อใช่ไหม กว่าที่มันจะคิดแบบนี้ออกมาได้มันต้องถูกผ่านกระบวนความคิดแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งจริงแล้วนะคะ มุมตรงนี้มันเป็นมุมของห้องที่เป็นห้องนอนที่2ของบ้านหลังนี้ มันจะมีพื้นที่อยู่แค่จุดนี้เองค่ะ เล็กๆ ห้องนอนเล็กมากทุกคนเล็กมาก แต่ผู้ออกแบบได้พยายามรังสรรค์ให้มุมนี้ค่ะ กลายเป็น kitchen ที่แบบมี island เล็กๆไฮโซวะล่ะ อยู่ในชุมชนรังสิตคลอง7แต่เธอได้ภาพแบบนี้เอาสินะคะ แล้วก็ได้มีการเปิดช่องหลังคาค่ะ เพื่อให้ได้ช่องแสงแบบนี้นะคะ ลงมา การที่เราจะมีมุมแบบนี้ได้ คือการต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเดิมที่มีอยู่งั้นถ้าโครงสร้างเดิมเป็นโครงสร้างที่อยู่ในระดับหลังคาอยู่ประมาณสัก2เมตร50 2เมตร70 2 3เมตร มันไม่สามารถจะเปิดความโปร่งตรงนี้ลงมาในตัวบ้านได้นะคะงั้นมุมนี้ถูกคิดแล้วเห็นไหมก็จะมีการวางระดับของหลังคาที่เป็นแนวเฉลียงค่ะ แล้วเปิดช่องแสงเพื่อให้แสงลงจุดนี้ นี่คือ ความอัศจรรย์ค่ะของการรีโนเวทบ้านขายณปัจจุบันที่มันต้องมีการใส่ไอเดียให้บ้านหลังนี้มันดูมีมูลค่าที่แตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะคะใช้คำว่าอะไรดีที่สุดของความตั้งใจในการทำธุรกิจนี้จริงๆค่ะอย่างหนึ่งที่พี่ชอบหลังนี้นะก็คือพี่ชอบในส่วนของการออกแบบห้องน้ำนะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าห้องน้ำที่น้องเขาออกแบบไว้ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกระเบื้องใดๆก็แล้วแต่ในส่วนของห้องน้ำนะคะเหมือนโรงแรม5ดาวเลยไปดูกันค่ะ ห้องน้ำสวยมากสำหรับห้องน้ำค่ะ พี่ชอบห้องน้ำที่นี่มากนะคือการให้สีการเลือกกระเบื้องมันทำให้เรารู้สึกถึงความสบายใจสบายตา กระเบื้องที่เลือกแล้วบอกเลยนะว่ากระเบื้องที่เลือกมาเนี่ยน้องเขาไปหา clearance มานะมันต้องมีความพยายามมากๆแต่ clearance ที่ได้มาคือ clearance ที่เป็นกระเบื้องตัดขอบลายดูดีดูแพงไม่ใช่แบบไปเอาของถูกมาไม่ใช่แล้วคุณจะต้องมา mix and match กับเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าทุกคนดูนะอ่างล้างหน้านี่ต้องมีการแบบวางแบบแล้ว ตัดกระเบื้องแล้วเจีย 45 องศากระเบื้องนะคะเขาใช้เจีย 45 ไม่ใส่คิ้วเลย ไม่ใส่คิ้วเลยทุกคนดูเจีย 45 ซึ่งมันเป็นงานที่ต้องใช้ช่างฝีมือมากกว่าปกติจริงๆนะคะไม่พอค่ะประตูที่ใช้คุณดูนะ texture ของสีเลือกงานไม้ที่ออกมามันมีผลต่อความสมดุลในตัวบ้านทั้งหมดนะคะไม่พอ กั้นผนังจ้าโซนเปียกแห้งนะคะงั้นสำหรับห้องน้ำห้องนี้พี่ยกความดีความชอบให้กับผู้ออกแบบ เลือกกระเบื้องได้ดีนะคะออกแบบการวางตำแหน่งของฟังก์ชันต่างๆในส่วนของ ห้องน้ำได้ออกมาถูกใจพี่มากๆสมกับราคาบ้านที่อาจจะต้องซื้อแพงกว่าหลังอื่นทุกๆหลังที่ขายในหมู่บ้านนี้จริงๆค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูจุดว้าวสุดของหลังนี้ไปเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะไปดู คือคิดได้ยังไงก่อนสำหรับมุมนี้บ้านหลังนี้คือบ้านชั้นเดียว original เดิมคือชั้นเดียวทุกคนอย่างที่บอกมันมีการเปิดหลังคาค่ะเดิมจริงๆหลังคามันจะอยู่แค่ระดับประมาณเนี้ยของตัวบ้านเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะเปิดหลังคาขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะต้องการทำให้เป็น อารมณ์เหมือน double volume แต่เขาต้องการทำให้เป็นชั้นลอยอีกหนึ่งชั้นแล้วก็ขยับห้องที่เป็นห้องนอนที่2ข้างล่างขึ้นมาอยู่ข้างบนจุดนี้คือจุดที่แบบไฮไลท์มากและเป็นมุมที่มี cost ในการทำค่อนข้างสูงเพื่อทำให้เป็นจุดขายของบ้านจริงๆบริเวณตรงนี้คือชั้นลอยนะคะแล้วทำบันไดเดินขึ้นข้างบนอย่างที่พี่บอกเดิม origi ไม่มี งั้นมันต้องผ่านกระบวนความคิดแล้วว่าจะต้องทำยังไงแบ่ง section ยังไง เปิดช่องแสงยังไง ให้มันมีแสงเข้าไปสู่ในห้องครัวด้วย อยากให้ทุกคนได้มาชมกัน การันตีความดีความชอบให้กับพวกแบบจริงว่าเขาทำบ้านหลังนี้ได้ออกมาแบบตั้งใจมากๆ แล้วอยากให้ทุกคนได้มาดูชื่นชมผลงานสำหรับหลังนี้กัน เดี๋ยวพี่ติ๊งพาไปเดินดูข้างบนนิดนึงค่ะ ชั้นลอยตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของทำหน้าต่างเอาไว้ ซึ่งมีความแบบ balance กันทั้งบ้านก็ใช้เป็นงานไม้เปิดแบบนี้นะคะ เป็นบานวิโก้เนาะจุดนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าแหละว่าจะใช้สอยบริเวณนี้ยังไง แต่มั่นใจว่าถ้าใครที่มาดูบ้านหลังนี้จะต้องชอบอย่างที่พี่ชอบจริงๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พี่พาดูแบบทุกจุดทุกซอกทุกมุมแล้วก็พาแบบให้ทุกคนได้ชมในเรื่องของ inspiration ของบ้านหลังนี้ว่าเขาทำบ้านหลังนี้ด้วยเหตุผลอะไรนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ถ้าใครที่กำลังมองหาทาวน์เฮาส์ในสไตล์แบบนี้แล้วชื่นชอบในรูปแบบนี้แล้วหาในโซนรังสิตคลอง7คลอง8งบอยู่แค่ประมาณล้านต้นๆ พี่บอกเลยว่าคุณจะต้องมาดูบ้านหลังนี้จริง ๆนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ที่หมู่บ้านธราดลค่ะรังสิตคลอง7เป็นชุมชนชุมชนหนึ่งที่อยู่ติดกับถนนรังสิตนครนายกนะคะ และเป็นบ้านที่มีขนาดอยู่ที่ 19 ตารางวาค่ะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ1 ห้องครัวสวยๆ ถ้าใครที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ จะต้องเตรียมเงินเท่าไหร่คะพี่ติ๊งหลังนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ด้วย น้องเจ้าของบ้านให้ราคาพิเศษกับพี่เลยนะ ก็คือราคาอยู่ที่ 1,290,000 บาทเท่านั้นทุกคนนะ ถ้าใครที่อยากได้บ้านหลังนี้ อยากจะเป็นเจ้าของบ้านสวยๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดตามแล้วก็ติดต่อพี่ติ๊งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0849955364 ดูแลรับฝากขายบ้านมือสองด้วยทีมงานคุณภาพ และดูแลทุกอย่างด้วยตัวของพี่เองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ติ๊งพาความสุขมาให้กับทุกคนได้ชมกัน แล้วก็ทุกคนที่ติดตามผลงานกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะให้พี่ติ๊งไปรีวิวบ้านสวยๆ ก็สามารถติดต่อได้และใครที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ในการทำธุรกิจเป็นนักลงทุนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบบน้องคนนี้นะคะ ก็สามารถติดตามผลงานพี่ติ๊งแล้วก็ทักเข้ามาได้ว่าพี่ติ๊งมีเปิดคอร์สสอนอะไรยังไงบ้าง นี่แหละคือผลงานนะคะในการสอนของพี่เพื่อที่จะให้คนที่เป็นลูกศิษย์พี่ได้มีวิสัยทัศน์ในการทำธุรกิจในธุรกิจและการแข่งขันณปัจจุบันว่าคุณจำเป็นจะต้องมีอะไรมีองค์ประกอบอะไรในการทำธุรกิจนี้ เพื่อให้กลายเป็นเบอร์หนึ่งของทำเลนั้นค่ะ งั้นฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าพี่ติ๊งจะพาทุกคนไปชมบ้านสวยๆที่ไหนอีกบ้างนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย